เมื่อก่อนผมเป็นคนหนึ่งที่เกลียดการรัฐประหารนะ ทหารออกมายึดอำนาจทีไรผมนี่ด่าตลอดเลย เพราะว่าผมคิดนะ ความคิดของผมเมื่อก่อน ผมคิดว่ามีแต่นักการเมืองเท่านั้นนะที่จะทำเพื่อประชาชน ทหารมันเป็นเผด็จการนะครับ ผมคิดแบบนั้นนะเมื่อก่อน แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งนะ ผมก็เลือก ผมเคยเป็นคนที่เชียร์แดงมาก่อนนะครับ จนมาถึงมาเชียร์ส้ม แต่ผมมาวิเคราะห์ด้วยตัวของผมเองนะ ผมมาตกผลึกตรงที่ว่า เฮ้ย ทุกวันนี้ทำไมเราถึงใช้น้ำมันแพง เราถึงมาจ่ายค่าไฟแพงๆ นะครับ เมื่อก่อนน้ำมันเนี่ยนะ ปตท. น่ะ มันเป็นของคนไทยนะ มันเป็นของรัฐบาลนะ กระทรวงการคลังคุมทั้งหมดนะ แล้วก็มีคนคนหนึ่งเอา ปตท. ไปขาย ขายให้เอกชน แล้วก็บอกว่าจะมีประชาชนส่วนหนึ่งจะได้มาถือหุ้น เราจะได้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันร่วมกันทั้งประเทศนะครับ ผลสุดท้ายมันก็มีแค่กลุ่มคนของเขานะครับ ญาติพี่น้องตระกูลของเขาที่ไปถือหุ้นของพลังงานน้ำมันไว้นะครับ และผมเห็นภาพเนี่ยที่เขาไปเขาใหญ่กันนะ เจ้าของโรงไฟฟ้าอย่างเงี้ย แล้วก็เจ้าสัวพวกเนี้ยที่ไปห้อมล้อมเขา ผมก็รู้เลยว่า เฮ้ย ทุกอย่างเนี่ย ธุรกิจเกือบทุกชนิดน่ะ มันเป็นของเขาทั้งหมดนะ แล้วถ้าเขาคิดว่าเขาจะทำเพื่อประชาชนจริงๆ น่ะ เขาคุยคำเดียว เขาบอก เขาสั่งคำเดียวเลยว่า เฮ้ย มึงลดราคาดิ เขาทำได้นะครับ แต่เขาไม่ทำไง เขาพยายามเอาเงินมาหว่าน มาซื้อใจประชาชน ทำให้ประชาชนบางกลุ่มนะครับ ซึ่งก็มีผมเมื่อก่อนก็เป็น ผมคือหนึ่งในนั้นนะครับ บอกเฮ้ย รัฐบาลมันเอาเงินมาให้นี่ ผมโอ้ โคตรโคตรประทับใจ คิดว่ามันเป็นบุญคุณนะ ดีกว่าเอาเงินให้ทหารไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์น่ะ เนี่ยเอามาแจกประชาชนน่ะดีแล้ว ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าไอ้เงินนั้นน่ะ มันกู้มานะครับ มันไม่ใช่เงินภาษีที่มันเหลือจากการใช้จ่ายประจำปีนะ ทุกวันนี้เงินในคลังที่แม้แต่จะจ่ายเป็นเงินเดือนของข้าราชการก็แทบไม่เหลือแล้วนะครับ เงินที่จะมาพัฒนาประเทศ ทำถนนหนทาง หรือว่าพัฒนาเกี่ยวกับสาธารณสุขนะ ให้เรารักษาพยาบาลฟรี ให้เรามีสวัสดิการเงินคนชราคนแก่อะไรเนี่ย เด็กเกิดใหม่อะไรเนี่ย มันก็เริ่มไม่มีใช่ไหม เงินอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนลูกเราเนี่ย ลูกหลานเราเนี่ย มันก็ไม่มี เพราะว่าเราไปกู้มา กู้มาเรามาแจกเพื่อ เพราะว่าพอแจกเงินปุ๊บ คนที่ได้รับเงินแจกก็จะเลือกเขาเข้าไปบริหารประเทศต่อไป ซึ่งเขาก็ไปเอางบประมาณนั่นแหละ ส่วนหนึ่งก็คือเข้ากระเป๋าเขาเนี่ย คือไม่บอกคนทั้งประเทศก็รู้นะครับ อย่างการประมูลถนนหนทางอะไรเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้น บางทีคนมือแรกที่ประมูลไปเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำนะ เขาไปขายงานให้มือสอง สมมติว่าประมูล 10 ล้านนะ ไปขายให้มือสอง อ๋อ 7 ล้านอย่างเงี้ย มือสองมันก็ไม่ทำอีก มันก็ไปขายมือสาม เหลือ 5 ล้านเนี่ย เงิน 5 ล้านในมือสามมาทำ มันก็ได้อุปกรณ์ แล้วก็มันได้ ก็เรียกว่าได้ต้นทุนการก่อสร้างน่ะ มันน้อยลงใช่ไหม มันก็ได้ถนนที่ไม่มีคุณภาพ ได้อาคารอะไรที่เป็นการประมูลของรัฐน่ะ มันก็เลยไม่ได้คุณภาพ ไม่ได้สเปค เห็นไหม ถนนหนทางทำปีหนึ่งก็พัง บางทีถนนตามหมู่บ้านเราเนี่ย ถนน อบต. ถนนอะไรเนี่ย ทำแม่งทุกปี ปี 2 ปีก็พังอย่างเงี้ย มันก็วนไปวนมา ก็เลยมันก็งบประมาณมันก็ มันสิ้นเปลืองอ่ะ เดี๋ยวทำ เดี๋ยวขูด เดี๋ยวรื้ออะไรเงี้ย คนที่เขาประมูลได้ก็คือมีแต่ตระกูลเดิมๆ ใช่ไหม เราก็เห็นหน้าเห็นตาไป ผมเห็นหน้าตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นแล้ว ไอ้พวกรัฐมนตรีเนี่ยวนเวียนกันอยู่เนี่ย กูแม่งไม่ได้เป็นรู้เรื่องหมอ กูก็สามารถเป็นหมอได้ กูไม่รู้เรื่องทหาร กูก็ไปคุมทหารได้ อย่างเงี้ย ผมว่าประเทศไทยแม่งมันไม่เจริญสักทีหรอกครับ ถอยนะครับ ถ้าไม่อยากให้ประเทศไทยมันวนอยู่เนี่ย ถอยออกจากนักการเมืองนะครับ คือเลิกสนับสนุนในนักการเมืองไอ้พวกนี้เลย ไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะ เราถอยออกมา เรามาพิจารณาว่าเราสมควรที่จะเอาคนแบบไหนเข้าไปบริหารภาษีเรานะครับ เราก็เห็นอยู่มันรวยกันไม่กี่ตระกูลใช่ไหม มันบอกว่ารักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์ ผลสุดท้ายเห็นไหมล่ะ ที่ดินที่พระมหากษัตริย์พระราชทานให้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อประเทศอ่ะ มันก็ยังไปเอากันเลยเนี่ย เห็นไหม มันเห็นแต่แบบเต็มๆ ตาเนี่ย เราจะไปเห็นแก่เงินเล็กๆ น้อยๆ เลย เห็นไหม พอมันแจกเรา แจกแป๊บหนึ่งมันก็เอาคืน มันก็มาขูดรีดภาษีเราคืนนะครับ ผมไม่ต้องมาเชื่อผมนะ ผมอยากให้ฟังผมแล้วก็ไปคิดเอานะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดน่ะมันจริงไหมนะครับเนาะ ก็ทุกสีทุกฝ่ายนะครับ ก็ผมอยากให้ลองมาคิดพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ